วันนี้ได้มาอบรม ห้า วันเนาะ ตามโครงการเพิ่มผลิตภาพสินค้าเกษตรนะเจ้า ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ตัวได้ความรู้อย่างพ้อง แล้วก็จะเอานำไปปฏิบัติใช้ได้ก่อ
เจ้าน้องเจ้าน้องกับกัญญาใช้หอมมาเจ้า ตอนนี้ต้องมาอบรม ห้าวันนะเจ้าน้องก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างนะเจ้าเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย เรื่องการตลาดนะเจ้า ว่าตลาดบ้านเฮามันเป็นยังไงห้อง เรื่องผักนะเจ้า เรื่องที่ว่า
การผลิต
ผักเป็นเพียงเนี่ยเจ้าเราจะทำจะได้ กับเพื่อกับมีสอนเนาะเจ้าเพื่อมีวิทยากรมาสอนเพื่อกับให้ความรู้กับเฮานักนะเจ้าน้องก็จะได้นำไปปฏิบัติในส่วนตัวนะเจ้า แล้วก็ วันนี้แบ่งปันเพื่อนบ้านนะเจ้า ที่เป็นมาได้มาอบรมกับเฮาในวันนี้เจ้าน้องก็จะได้ ถ้าเป็นมีปัญหาอย่างก็จะได้ได้บอกให้เป็นได้ฮู้ตัวนะเจ้า
น้องเป็นอาสาสมัครเกษตรเนาะ
เจ้าเพราะเจ้าน้องก็เพราะน้องก็เป็นอาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านนะเจ้า
โอเค